ขอบคุณครับขอบคุณมงกุฎด้วยครับคุณแม่ครับ โอ้โหเสียงดีอยู่นะแม่นะ ขอบคุณครับ อ้าวพี่นัทมาด้วย พี่นัทได้หมดนี่มาด้วยนะวันนี้ คิดถึงมากกอดที
นัทกันทวีนะคะมา
หลายคนจำได้นะครับพี่นัทไม่หมดนี่
ค่ะ
นะฮะ
เอากะเพราไก่ไข่ดาว
ครับ โอเคครับโอเคครับ ค่อยๆคุณแม่ค่อยๆครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับแม่ จ้ะ โอเคขอบคุณครับ โอเคครับผม โอเคครับมา มา โอเค โอเค แข็งแรงแข็งแรงครับขอบคุณครับอ่ะหนุ่มนางรอนางจ้ะ จัดไป